วันนี้มาดูเทคนิคของการตัดผมของนักเรียนนะครับ นักเรียนช่าง ให้ตัดกันคนละข้างเลยนะครับ ช่างภาพวนวนให้เห็นครบถ้วนหน่อยนะวันนี้เราใช้กรรไกรอย่างเดียวนะ เทคนิคของการตัด ใช้กรรไกรล้วนๆเลยนะครับกรรไกรพอตัดกรรไกรเยอะๆก็ผมขาวจะเยอะหน่อยแล้วเดี๋ยวต้องย้อมอีกทีหนึ่งนะครับ เรียนแล้วต้องลงมือทำปฏิบัติงานจริงๆนะฮะ เพื่อจะได้เห็นความก้าวหน้าของการตัดผม อืมพี่เดียตัดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตัดหัวอาจารย์แล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกคล่องขึ้นกว่าเดิมอะครับอาจารย์
คล่องขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับ
ตัดหัวอาจารย์ลูกค้าถามเยอะมากว่าใครตัดผมให้อาจารย์ พอเห็นช่างแล้วตอนนี้เปิดเผยช่างตัวจริงแล้วแล้วไม่ได้ตัดทีละคนเนี่ยตัดสองคนเลยเนี่ยนะครับ เทคนิคการตัดด้วยกรรไกร scissor นะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากจอนก่อนเนาะ จากจอนแล้วก็ท้ายทอยถูกไหม เริ่มตัดตอนไปท้ายทอย แล้วก็มาด้านข้างนะนะครับ เทคนิคของการไล่กรรไกรทั้งศีรษะนะครับ คือการไล่กรรไกรก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกลัวการแหว่งนะ ก็คือเราเป็นการฝึกการหวีผมนะฮะ การตัดผมที่สำคัญที่สุดก็คือเทคนิคอยู่ที่หวีก็คือการหวีผม ถ้าตำแหน่งหวีเราอยู่ในจุดที่ถูกต้องนะฮะ ผมก็จะไม่แหว่ง แต่ถ้าเทคนิคการหวีผมเราเนี่ย เช่นการเอียงหวีองศาของการจับหวีเนี่ย เราผิดตำแหน่งเนี่ย ผมก็จะแหว่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็จับหวีกันค่อนข้างคล่องนะฮะ แล้วก็การจับกรรไกรก็เริ่มเริ่มเห็นความแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะ คือเรียนแล้วต้องลงมือทำด้วยนะฮะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาจารย์มาเป็นแบบให้เองเพื่อจะได้เห็นว่าผู้เรียนเนี่ยตัดได้จริงไหม ตัดแล้วรู้สึกยังไง ฟีลลิ่งของการตัดเอ่ยอารมณ์ต่างๆของการตัด อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในการเป็นช่างตัดผมมืออาชีพ ให้เรียนรู้ธรรมชาติของเส้นผมด้วยนะประเดี๋ยวตัดจริงแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ก็นิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดนึงนะ
ตื่นเต้นครับ
ใช้กรรไกรอย่างเดียวห้ามใช้ปัตเตอร์เลียนนะฮะ ต้องเล็กๆน้อยๆก็ใช้กรรไกรเก็บเพื่อเป็นการฝึกสมาธิด้วย ฝึกความนิ่งนะฮะ ตัดกรรไกรนี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือแหว่งก็จะแหว่งไม่เยอะนะ <laughs> จะค่อยมันจะค่อยๆแหว่ง <laughs> แหว่งไม่เยอะ ยังแต่ถ้าปัตเตอร์เลียนถ้าแหว่งก็แหว่งทีเดียวก็จะเยอะเลยนะแหว่งแหว่งแบบเป็นปื้ดเลย เทคนิคตัดด้วยกรรไกรนะฮะ โอเค มาถ่ายสองข้างเลยด้านหลังด้วย ด้านข้างด้วยนะครับ อันนี้การเรียนตัดผมที่ลงมือทำจริงๆปฏิบัติจริงๆนะครับ เนี่ยอาจารย์ก็ต้องใจกล้าที่ให้ลูกศิษย์ตัดด้วยเนี่ย มั่นใจฝีมือลูกศิษย์ตัวเอง ผลตัดแล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็โอเคนะคะอาจารย์ไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่าใจเป็นอาจารย์เป็นกันเองมาก
มาเป็นกันเองมากนะอาจารย์เป็นกันเองมากเพราะว่าหัวอาจารย์ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับอาจารย์จะเป็นกันเนี่ย <laughs> เอาให้เหลือไว้เป็นรูปทรงก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ผมอาจารย์ตัดสบายๆเพราะว่าเป็นผมที่เซ็ตเซ็ตง่ายคือคือใส่เจลตัดแหว่งแค่ไหนนะก็คือถ้าเราเซ็ตผมเป็นนะ มันก็สวยแต่ถ้าถ้าเราตัดผมแหว่งนะแต่ถ้าเราเซ็ตไม่เป็นอ่ะมันก็จะยาก คือคือบางทีผมอ่ะ อาจจะไม่เท่ากันนะแต่ถ้าเราใส่เจลเราเราไดเราเซ็ตผมเป็นนะผมก็ออกมาดูสวย นี่สำคัญนะมันเป็นเคล็ดลับ จริงๆการตัดผมมันก็มันจะมีเคล็ดลับเทคนิคมันอยู่ในรายละเอียดของการเป็นเป็นช่างตัดผม มันไม่ได้ยากเพียงแต่เราเรียนรู้หรือว่า ศึกษาข้อมูลนะฮะในมุมของธรรมชาติเส้นผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการฝึกของการจับหวีให้มากที่สุดว่า หวีเนี่ยเราควรจะจับยังไงพลิกหวียังไงพอเราคุ้นชินกับหวีแล้วก็หลังจากนั้นก็ฝึกกรรไกรเยอะๆก็ง่ายมากครับไม่ได้ยากยุ่งยากนะฮะ โอเคนะครับครบถ้วนไหมถ่ายแล้วโอเคไหมครับ